คุณผู้ชมคะวันนี้ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะและมีมติเพิ่มเติมเรื่องการใช้วงเงิน สอง ล้านล้านบาทเพื่อนำมาเยียวยาสถานการณ์โดยเฉพาะเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถูกกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมถึงการเตรียมที่จะเฉือนงบประมาณจากหลายๆกระทรวงนำมาเป็นเงินกองกลางเพื่อที่จะเข้าสู่การช่วยเหลือด้วยนะคะช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วจะเข้ามาอธิบายถึงวงเงินที่เพิ่มขึ้นและการนำไปใช้ค่ะคุณอุรชัยคะ
ครับวงเงินที่ว่านี้ตีเป็นกลมๆก็ประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนล้านบาทครับคุณณัฐา หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทเชื่อว่าพรุ่งนี้คุณผู้ชมหลายท่านน่าจะได้เห็นตัวเลขนี้พาดหัวตามหนังสือพิมพ์นะครับ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนี้เราแบ่งออกเป็นง่ายๆเลยครับสามแบบสามส่วน ส่วนแรกคือพระราชกำหนดกู้เงินด้วยวงเงินประมาณหนึ่งล้านล้านบาทนะครับส่วนที่สองคือสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำจากแบงก์ชาติวงเงินประมาณห้าแสนล้านบาทส่วนสุดท้ายคือพระราชกำหนดดูแลเสถียรภาพด้านการเงินวงเงินสี่แสนล้านบาทครับคุณณัฐาทั้งสามส่วนน่าจะเป็นมาตรการที่ออกมาเยียวยาครบถ้วนทั้งประชาชนทั้งผู้ประกอบการรายเล็กรายขนาดกลางและก็รายใหญ่ทีเดียวครับ
รายละเอียดของการใช้เงินแต่ละยอดที่ระบุไว้เนี่ยคืออะไรบ้างคะคุณอุรชัยคะ
ครับ อธิบายตั้งแต่เอาก้อนแรกที่เกี่ยวข้องกับประชาชนงบก้อนแรกเนี่ยเยอะที่สุดหนึ่งล้านล้านบาทนะครับให้อำนาจกระทรวงการคลังไปกู้เงินนะครับวงเงินไม่เกินหนึ่งล้านล้านบาทเขาใช้คำว่าไม่เกินนะครับจากแหล่งทุนในประเทศกำหนดให้ทยอยกู้เป็นงวดนะครับแบ่งกู้เป็นงวดระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งไปสิ้นสุดเอาเดือนกันยายนปีหน้านะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เงินก้อนนี้จะถูกนำไปเป็นสองกองกองแรกก็ดูแลด้านสาธารณสุขก็คือไปช่วยเหลือไปเยียวยาในด้านของสู้ภัยโควิด สิบเก้า นี่แหละครับอีกก้อนหนึ่งก็จะไปใช้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องนะครับส่วนที่สองที่ผมบอกว่าเป็นส่วนที่นำไปช่วยเหลือผู้ประกอบการก็คือสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำจากแบงก์ชาติอันนี้วงเงินห้าแสนล้านบาทนะครับแบงก์ชาติจะออกกู้ดอกเบี้ยต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับปลอดดอกเบี้ยช่วงครึ่งปีแรกให้ธุรกิจขนาดเล็กและขนาดย่อยขนาดกลางเงื่อนไขต้องเป็นธุรกิจที่ไม่มีที่มีหนี้ไม่เกินห้าร้อยล้านบาทนะครับส่วนที่สามครับส่วนสุดท้ายเป็นพระราชกำหนดดูแลเสถียรภาพด้านการเงินวงเงินสี่แสนล้านบาทตรงนี้เนี่ยให้ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดตั้งกองทุนรวมก็คืออธิบายง่ายๆดูเหมือนว่าเป็นการช่วยเหลือแล้วก็พยุงตลาดพยุงธุรกิจขนาดใหญ่นั่นเองครับคุณณัฐาครับ
ค่ะคุณอุรชัยวันนี้หลังจากประชุมก็ได้เห็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาแถลงด้วยตัวเองซึ่งก็เกี่ยวข้องกับการจัดสรรงบประมาณจากกระทรวงต่างๆกลับมาเป็นเงินกองกลางด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติโอนงบประมาณนะครับพลเอกประยุทธ์ใช้เวลาแถลงข่าวไม่นานครับประมาณเจ็ดนาทีพูดคุยถึงเรื่องนี้เนี่ยดูเหมือนหลายคนจะลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วทางคณะรัฐมนตรีจะจะพูดง่ายๆก็คือจะเรียกคืนเงินกลับมาจากแต่ละกระทรวงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ดูเหมือนว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์ตอบคำถามตอบข้อสงสัยที่ผ่านมาครบถ้วนเหลือเงินกองกลางเท่าไหร่ทำไมถึงโอนงบได้หรือไม่ได้อย่างไรและเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ความคิดเห็นของพลเอกประยุทธ์ที่เปิดเผยมาวันนี้เดี๋ยวถ้าลองฟังดูอาจจะไม่แปลกใจครับว่าทำไมมีกลุ่มก้อนการเมืองออกมาแสดงคำวิจารณ์แสดงความคิดเห็นจำนวนมากครับ
งบประมาณจำนวนหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นได้ใช้จ่ายไปพลางก่อนมากพอสมควรนะครับ ก็เหลือจำนวนหนึ่ง ซึ่งคาดว่าประมาณสัก แปดหมื่น ถึงแสนล้านบาท นี่คือก้อนแรกนะครับ ที่จะมาเพิ่มเติมในงบกลางที่เหลืออยู่ปัจจุบัน ซึ่งประมาณสัก สามพัน ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนตรงนี้ ที่ว่าใช้จ่ายไปแล้วคือการใช้จ่ายงบกลางนะครับ ซึ่งเราตั้งไว้ในปี หกสาม นั้น หกหมื่นเก้าพัน ล้านบาทโดยประมาณนะครับ อันนี้ก็กราบเรียนให้ทราบ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องพรบโอนงบประมาณนะครับ ซึ่งจะต้องนำเสนอเข้าครม.และ เข้า สภาผู้แทนราษฎร สภาวุฒิสภาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในประมาณต้นเดือนมิถุนายน นะครับ ซึ่งสามารถจะใช้เงินตรงนี้มาเพิ่มเติมงบกลางได้ ซึ่งอันนี้ก็มีหลายหลายข้อกำหนดนะว่าจะเอาเงินอะไรมาใช้ได้บ้าง โอนได้บ้างนะครับ บางอย่างมันโอนไม่ได้ งบบุคลากรงบอะไรต่างๆบางอย่างมันโอนไม่ได้นะครับ ก็ขอให้ทราบว่าการที่จะเอาตัวเลขใหญ่ๆมาทั้งหมดแล้วเอา สิบเปอร์เซ็นต์ มาตัดออกมาทีเดียวเนี่ยมันทำได้ยาก ไม่ มัน มันไม่เป็นไปตามกฎหมายด้วยของพรบงบประมาณต่างๆที่มีอยู่แล้วเดิมนะครับ